บุกเยาวราชตอนที่หนึ่ง รายงานของกรมตำรวจปรากฏว่าเรวัตวิชุประภาหรือขุนโจรผู้ถูกขนานนามว่าเสือใบเป็นจอมโจรที่ใหญ่ยิ่งกว่าบรรดาโจรผู้ร้ายทั้งหลายทั้งในอดีตและปัจจุบันเสือใบมีอิทธิพลมากที่สุดมีอภินิหารประหลาดสามารถช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตลอดมา การประหารนายกิมเหลียงอย่างทารุณทำให้บรรดาพ่อค้าคหบดีผู้น่าเลือดทั้งหลายประหวั่นคลั่นคล้ามไปตามกันผู้ที่ได้รับบัตรมรณะอันเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายของเสือใบต่างหลบลี้หนีออกต่างจังหวัดบางคนถึงกับขึ้นเครื่องบินหนีไปต่างประเทศหลายต่อหลายคนได้ร่วมกันเขียนจดหมายถึงบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งแล้วแจ้งว่าเขายินดีจะใช้อิทธิพลในการค้าของเขาสั่งลดราคาสินค้าที่จำเป็นแก่การครองชีพของประชาชนให้ถูกลง เพราะเสือใบจอมโจรผู้นี้เองราคาเครื่องอุปโภคบริโภคและยารักษาโรคในท้องตลาดลดลงกว่าเก่าทันทีประชาชนคนยากจนทั้งหลายต่างกล่าวขวัญสรรเสริญไปตามๆกัน อย่างไรก็ตามจากแนวทางการสืบสวนของเชิดดำปรากฏว่าท่านผู้มีอิทธิพลในวงการค้าบางคนยังดื้อดึงไม่ยอมปฏิบัติตามคำของขุนโจรเสือใบไม่มีทางใดที่จะให้ความกรุณาแก่เขาได้เขาส่งหน่วยเชิดดำออกล่าเศรษฐีหน้าเลือดเหล่านี้ ในสมัยพ่อค้าใหญ่ถูกสมาชิกเชิดดำคนหนึ่งยิงด้วยสเตนตายคาที่ขณะก้าวลงจากรถยนต์เก๋งคันใหญ่หน้าสโมสรแห่งหนึ่งนายซุนใช้นายกสมาคมแห่งหนึ่งถูกยิงในระยะเผาขนอาการสาหัสหลวงพาณิชกรรมโกดถูกเชิดดำใช้ลูกระเบิดมือขว้างขณะนำรถยนต์เก๋งคันใหม่ออกทดลองขับขี่ที่ท้องสนามหลวงในเวลาใกล้พบค่ำรถยนต์พังยับหลวงพาณิชกรรมถูกชิ้นระเบิดหลายแห่งตายอยู่ในรถนั่นเอง พฤติกรรมของเชิดดำนั้นเสือใบได้ออกคำแถลงการสั้นๆพิมพ์ด้วยเครื่องอัดสำเนาโรเนียวแจกจ่ายไปตามสำนักพิมพ์ทุกฉบับเราแจ้งให้ทราบว่าผู้ใดสร้างความมั่งมีจากเลือดเนื้อคนจนจะได้รับการพิจารณาลงโทษจากเชิดดำสองสถานคือ หนึ่ง ปล้น สอง ฆ่าให้ตาย ตำรวจทุกสถานีสันติบาลล้วนแยกย้ายกันสืบหาตำแหน่งขุนโจรตลอดเวลาแต่ไม่ปรากฏว่ามีใครล่วงรู้ว่ารังใหม่ของเชิดดำตั้งอยู่ที่ไหนเลย ในระยะสามคืนที่ผ่านมานี้เสียงปืนยิงเร็วดังกึกก้องขึ้นทำลายความเงียบในตอนดึกเสือใบเปิดฉากอาละวาดครั้งใหญ่เขานำเชิดดำเข้าปล้นอย่างอุกอาจเหยื่อรายแรกเป็นข้าราชการบำนาญมีอาชีพทำนาบนหลังคนเชิดดำจับเจ้าทรัพย์และคนในบ้านขังรวมกันไว้ในห้องแคบห้องหนึ่งกวาดเงินไปหมดรวมทั้งข้าวของอันมีค่ารายที่สองเป็นแขกเจ้าทรัพย์ถูกยิงตายเพราะร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านขณะเชิดดำบุกเข้าไปในบ้านรายที่สามเป็นชาวยุโรปเป็นเอเย่นจำหน่ายยาฉีดรักษาโรคและเครื่องเวชภัณฑ์ของบริษัททำยาในอังกฤษอเมริกาเจ้าทรัพย์รายนี้ใช้คาบายยิงต่อสู้จึงถูกบริวารเชิดดำเสียชีวิตไปหนึ่งคนแต่เจ้าทรัพย์ก็สิ้นชีวิตด้วยกระสุนทอมสันของเสือใบเช่นเดียวกัน การปล้นติดกันสามครั้งทำให้ได้ทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายพอจะช่วยให้สมาชิกเชิ้ตดำทุกคนมีความสุขสบายไปนานโดยไม่ต้องออกปล้นอีกเงินที่ปล้นมาได้ครึ่งหนึ่งถูกแบ่งออกก่อนสำหรับแจกจ่ายให้คนจนเสือใบให้ผู้ช่วยของเขากับสมานนำเงินออกแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ยากจนหลายตำบลมอบให้กับครอบครัวครอบครัวละห้าสิบบาทแล้วบอกให้ทราบด้วยว่าเสือใบขอมอบเงินให้ใช้สอยในสิ่งที่จำเป็นเขาจึงกลายเป็นจอมโจรที่คนจนเคารพบูชาเขาบรรดาผู้ตั้งมั่นในสุจริตธรรมทั้งหลายนับถือเขาเช่นเดียวกันเชิ้ตดำเริ่มวางแผนการใหญ่โตเขามีเงินซื้ออาวุธเพิ่มเติมอีกรถจี๊ปขนาดกลางอีกหนึ่งคันบริวารเพิ่มจำนวนขึ้นมีโทรศัพท์ใช้ในสำนักของเขาซึ่งโอนมาจากเพื่อนบ้านแถวบางกะปิคนหนึ่งโดยยอมจ่ายเงินให้ถึง สี่พัน บาทโครงการของเสือใบในขั้นแรกคือปราบปรามพ่อค้าหน้าเลือดและนายทุนที่สร้างความมั่งมีจากเลือดเนื้อคนจนถ้าหากประชาชนคลายความเดือดร้อนในการครองชีพแล้วเสือใบจะเล่นงานพวกข้าราชการทุจริตเพราะบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ทำลายประเทศชาติทางอ้อม บ่ายวันนั้นภายในห้องโถงชั้นล่างของตัวตึกแห่งสำนักเชิ้ตดำเสือใบกับบุหลงและสมานกำลังยืนอยู่ที่โต๊ะสี่เหลี่ยมตัวหนึ่งบนโต๊ะมีปืนยิงเร็วใหม่เอี่ยมสี่กระบอกแบบ เอ็ม ทรี หนึ่งกระบอกแบล็กมันหรือเบิร์กแมนสองกระบอกทอมสันหนึ่งกระบอกมีกระสุนปืนบรรจุแมกกาซีนเรียบร้อยวางอยู่บนโต๊ะมากมายปืนและกระสุนเหล่านี้ขุนโจรได้ติดต่อขอซื้อจากพวกยนอิสระในราคาถูกมากและได้จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว เสือใบหยิบ เอ็ม ทรี กระบอกหนึ่งขึ้นมาพิจารณาดูลองยืดเหล็กพานท้ายออกแล้วประทับบ่าตรวจดูความเรียบร้อยของมันสักครู่หนึ่งเขาส่งปืนให้บุหลงเมียรัก บุหลงปืนกระบอกนี้เหมาะแก่หนูมากพี่มอบให้หนูไว้ใช้ประจำตัวสักวันหนึ่งหนูคงได้ใช้มันเพื่อช่วยเหลือพี่หรือร่วมงานสำคัญกับพี่ แม่สาวงามยิ้มให้เขาสวยมากเถอะค่ะพี่ใบแต่วิธีใช้ไม่ยากหรอกบุหลงแล้วพี่จะสอนให้ปืนแบบนี้กระทัดรัดดีมากหนูจะยิงมันได้โดยไม่ต้องยืดพานท้ายออกมาก็ได้แต่อำนาจการยิงคงสู้ทอมสันไม่ได้ เสียงแตรไฟฟ้ารถยนต์คันหนึ่งดังกังวานขึ้นหน้าบ้านทุกคนหันมองออกไปนอกประตูห้องโถงจี๊ปเล็กคันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าตึกสิริผู้ช่วยของเขากับสมุนอีกสองคนพากันลงจากรถเดินขึ้นมาบนตึกตรงเข้ามาในห้องโถงขุนโจรยิ้มให้ผู้ช่วยเขาซึ่งออกไปจากสำนักแต่เช้าเพื่อสืบสวนเรื่องสำคัญยิ่งและบัดนี้สิริได้กลับมาพร้อมความสำเร็จผล ว่าไงคุณสิริ ได้เรื่องแล้วครับพี่ใบร่างใหญ่หัวหน้าคอมมิวนิสต์อยู่เยาวราชนี่เองผมจ่ายเงินเลี้ยงพวกนักเลงหมดไปราวสามสี่ร้อยเลยทราบเรื่องนี้ คุณโจรยกมือจับแขนผู้ช่วยเขาพาเดินออกไปหลังตึกแล้วนั่งสนทนากันที่ม้ายาวเล่ารายละเอียดสิ สิริจุดบุหรี่สูบมวนหนึ่งแล้วส่งซองบุหรี่กับไม้ขีดไฟให้เสือใบเขาได้เล่าผลการสืบสวนให้ขุนโจรฟังมีความสำคัญว่าฮกซัมพ่อค้าจีนเจ้าของร้านค้าเครื่องหนังแห่งหนึ่งทางถนนเยาวราชคือหัวหน้าคอมมิวนิสต์คนหนึ่งประจำประเทศไทยมีแผนการจะก่อการจลาจลเพราะหวังผลทางการเมืองในเร็ววันนี้นักเลงโตผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งแห่งถนนพาดสายเคยรู้จักกับสิริมาแต่เก่าก่อนเขาได้เล่ารายละเอียดในเรื่องนี้ให้สิริฟัง ฮกซัมกำลังเกลี้ยกล่อมพวกนักเลงคนไทยให้ร่วมกับเขาก่อการวินาศกรรมขึ้นในเขตพระนครหลวงแต่บรรดานักเลงอันธพาลทั้งหลายยังมีความรักชาติของตนอยู่จึงไม่มีใครยอมร่วมงานกับฮกซัมนอกจากหลอกเอาเงินใช้ซึ่งพ่อค้าจีนคนนี้ได้พยายามหว่านโปรยเพื่อเอาชนะจิตใจคนไทยเหล่านี้ทั้งๆที่ไม่มีหวังอะไรเขาหาทราบไม่ว่าพวกนักเลงเหล่านั้นมีเลือดรักชาติไม่ปรารถนาจะให้ประเทศชาติได้รับภัยพิบัติจากลัทธิแดงนี้ เมื่อได้ทราบเรื่องราวจากนายกิ่งสิริก็ตรงไปยังร้านค้าของนายฮกซัมจอดรถห่างหลังร้านพอสมควรแล้วก็ลงจากรถเข้าไปพบนายฮกซัมเป็นการส่วนตัวสิริบอกกับนายฮกซัมว่าเขาเป็นผู้ร้ายคดีอุกฉกรรจ์หนีคุกมาจากต่างจังหวัดขณะนี้เขาไม่มีงานทำเพื่อนนักเลงคนหนึ่งแนะนำให้มาหานายฮกซัมเพื่อของานทำนายฮกซัมต้อนรับเขาเป็นอย่างดีตกลงรับเขาไว้ร่วมงานสำคัญยิ่งแล้วนัดให้สิริไปพบพรุ่งนี้เที่ยงเพื่อรับใบปลิวยุยงประชาชนพลเมืองให้กระด้างกระเดื่องต่อรัฐบาลแล้วนำไปแจกให้ทั่วพระนครและธนบุรีโดยฮกซัมได้จ่ายเงินให้สิริมาแล้ว หนึ่งพัน บาท ตอนสุดท้ายผู้ช่วยของขุนโจรกล่าวว่า เจ้าฮกซัมให้เงินผมพันบาทอย่างง่ายดายเชียวครับมันเป็นจีนที่มีความรู้สูงมีจิตวิทยาดีมากมันบอกกับผมว่าหากแผนการจลาจลของมันได้ผลมันจะช่วยให้ผมมีความสุขไปตลอดชีวิต เสือใบนิ่งฟังด้วยความสนใจยิ่งดีแล้วคุณสิริเป็นอันว่าเราได้ทราบต้นตอแล้วพรุ่งนี้เที่ยงผมจะพาเชิ้ตดำเข้าปล้นมันแต่ความมุ่งหมายของผมต้องการสังหารชีวิตมันมากกว่าคุณคิดดูเจ้าฮกซัมจะมีเงินอยู่ที่ร้านมันมากไหมแน่นอนครับพี่ต้องมีเงินจ่ายสำรองนับแสนทีเดียวเบิกจ่ายได้ทุกเวลามันบอกผมว่าคณะคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยมีเงินทุนสนับสนุนหลายล้านผู้ร่วมงานกับมันจะได้รับเงินรางวัลอย่างคุ้มค่าหลังจากทำงานชิ้นหนึ่งลุล่วงไปเอาพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคุณต้องไปรอพบผมในร้านค้าเครื่องหนังของมันเมื่อผมพาพวกจู่โจมเข้าไปคุณก็ร่วมงานกับผมทันทีเราต้องปราบไอ้พวกผู้ร้ายนี้ให้ราบคาบเพราะมันเป็นภัยต่อประเทศชาติของเรา ต่อจากนั้นสองเสือก็ปรึกษาหารือกันเพื่อวางแผนเข้าปล้นฮกซัมอย่างอุกอาจในตอนเที่ยงวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้นตอนเที่ยงแสงแดดกำลังร้อนแรงกล้าถนนเยาวราชเต็มไปด้วยความสับสนของประชาชนและยวดยานพาหนะเพราะเป็นย่านศูนย์กลางของการค้าไม่มีใครคาดหมายว่าการปล้นอย่างทะนงองอาจจะเกิดขึ้นณบัดนั้น จี๊ปกลางคันหนึ่งแล่นมาทางสี่แยกราชวงศ์ภายในรถมีชายฉกรรจ์สี่คนและหญิงสาวคนหนึ่งรถคันนี้บรรทุกหีบไม้ฉำฉาเปล่ามาหลายหีบมองดูเหมือนรถที่ใช้งานของบริษัทห้างร้านแห่งใดแห่งหนึ่งแต่ในหีบหีบหนึ่งมีปืนยิงเร็วบรรจุอยู่ห้ากระบอกพร้อมกระสุนปืนอีกมากมาย คุณโจรทำหน้าที่ขับรถและนั่งเคียงคู่กับบุหลงเมียรักของเขาส่วนสมานกับบริวารอีกสองคนนั่งอยู่ตอนหลังรถทุกคนแต่งกายแบบสุภาพชนเพราะการแต่งเครื่องแบบเชิ้ตดำในเวลากลางวันเช่นนี้ย่อมไม่อาจทำได้ รถแล่นมาถึงจุดหมายแล้วร้านค้าเครื่องหนังของนายฮกซัมอยู่ทางซ้ายมือเป็นร้านใหญ่สองคูหาซึ่งขุนโจรได้มาตรวจดูสถานที่เมื่อเช้านี้และได้เข้าไปซื้อธนบัตรหนึ่งซอง อีกยี่สิบเมตรจะถึงหน้าร้านเสือใบบังคับรถให้หยุดนิ่งห่างจากทางรถรางเพียงเล็กน้อยพวกโจรที่ร่วมปฏิบัติงานในครั้งนี้เข้าใจแผนของเสือใบเป็นอย่างดีแล้วเพราะได้ประชุมปรึกษาหารือกันเรียบร้อยก่อนที่จะออกเดินทางมา คุณโจรก้าวลงจากรถเป็นคนแรกสมาชิกติดตามลงไปเป็นคนที่สองต่างคนต่างเดินตรงไปยังร้านค้าเครื่องหนังของนายฮกซัมซึ่งขณะนี้สิริรอคอยอยู่ในร้านนี้แล้วเสือใบเดินเข้าไปในร้านอย่างองอาจเขาแลเห็นลูกจ้างนายฮกซัมสามสี่คนนั่งล้อมวงรับประทานอาหารกลางวันอยู่ที่โต๊ะทางหลังร้านแต่ก็ไม่ปรากฏตัวสิริเขาไม่รู้ว่าสิริกับฮกซัมกำลังสนทนากันอยู่ในห้องชั้นบนของตัวตึกหรือไม่พอสมานเข้ามาในร้านเขาพูดกับนายโจรในบังคับบัญชาของเขาเบาๆ ตามผมขึ้นข้างบน ครั้นแล้วเสือใบก็เดินนำหน้าสมุนคนสนิทเข้ามาทางหลังร้านเจ๊กลูกจ้างคนหนึ่งที่กำลังรับประทานอาหารกล่าวถามเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจน คุณต้องการอะไรล่ะครับแทนที่จะตอบขุนโจรกลับยกมือขวาขึ้นโบก อัวมาพบเถ้าแก่ พูดจบเขาก็พาสมานเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนไม่ได้แสดงท่าทีอันก่อให้เกิดความพิรุธสงสัยอะไรเลย ในเวลาเดียวกันนั้นเองนายฮกซัมกับสิริกำลังนั่งสนทนาอยู่ที่โต๊ะเก้าอี้หมู่หน้าห้องนอนฮกซัมเป็นชายร่างสูงใหญ่ใบหน้ากระดูกตัดผมเกรียนเขากำลังอธิบายให้สิรินำใบปลิวมหาปลัยไปแจกจ่ายในย่านชุมนุมชนใบปลิวกระดาษสีขาวตัวอักษรสีแดงประมาณ สามพัน ฉบับวางอยู่บนโต๊ะและเห็นเครื่องหมายค้อนกับเคียวบนแผ่นกระดาษอย่างถนัด เสียงฝีเท้าคนเดินขึ้นบันไดมาทำให้สิริและฮกซัมรีบหันหน้าไปมองดูเมื่อสิริเห็นนายของเขาผู้ช่วยขุนโจรก็ดึงปืนพกในกระเป๋ากางเกงข้างขวาออกมาจ้องนายฮกซัมอย่างฉับพลัน ยกมือขึ้นฮกซัม หัวหน้าคอมมิวนิสต์ตกตะลึงพรึงเพริดใบหน้าซีดเผือดรีบปฏิบัติตามคำสั่งสิริทันทีในเวลาเดียวกันเสือใบกับสมานก็ล้วงปืนพกออกจากกระเป๋ากางเกงถือไว้ในมือเตรียมพร้อมจะสังหารฮกซัมหรือพรรคพวกของฮกซัม เสียงลูกจ้างในฮกซัมคนหนึ่งร้องตะโกนถามขึ้นมาเป็นภาษาจีนสิริขยับตัวเข้ามาชิดอกฮกซัมจี้เก้ามมลงที่หน้าผากเขาแล้วพูดโดยเร็ว บอกลงไปสองคนนี้เป็นพวกหรืออย่าต้มนะโอ้รู้ภาษาจีนดี อำนาจปืนพกทำให้ฮกซัมต้องปฏิบัติตามคำสั่งเขาร้องตะโกนลงไปข้างล่างบอกให้ทราบว่าขุนโจรกับสมานเป็นพรรคพวกของเขาเสือใบยิ้มให้สิริดีมากคุณสิริคุณทำงานได้เรียบร้อยดีมากช่วยบอกฮกซัมหน่อยผมเป็นใคร <laughs> สิริหัวเราะเปลี่ยนสายตามาที่เฉลย ลุกขึ้นฮกซัมหรือคงตกใจมากถ้าว่าจะบอกให้ลือรู้ว่าท่านผู้นี้คือเสือใบจอมโจรซึ่งลือคงรู้จักชื่อเสียงดีแล้ว หัวหน้าคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอกสั่นขวัญแขวนรู้ทันทีว่ามหาภัยอันใหญ่หลวงได้เกิดขึ้นกับเขาแล้วเสือใบควงปืนพกเล่นแล้วเดินเข้าหาฮกซัมอย่างใจเย็น ลุกขึ้นเสี่ยพาผมเข้าไปในห้องนอนฮกซัมค่อยๆลุกขึ้นยืนตัวสั่นงันงก คุณต้องการอะไรจากผมเสือใบคุณโจรอมยิ้มสองอย่างเสี่ยที่ผมต้องการคือเงินสดและชีวิตเสี่ยเร็วพาผมเข้าไปในห้องเสี่ยคงทราบดีเสือใบยิงคนได้ง่ายที่สุดคนที่ขัดคำสั่งผมไม่เคยมีใครรอดชีวิตเลย ท่าทีฮกซัมเหมือนจะเป็นลมเขานึกไม่ถึงว่าเขาจะเสียทีสิริซึ่งเขากำลังไว้เนื้อเชื่อใจมอบหมายให้ทำงานสำคัญแต่ที่แท้สิริคือสายลับขุนโจรผู้ลือชื่อ เขาเดินนำหน้าพวกขุนโจรกับสิริเข้าไปในห้องนอนของเขาส่วนสมานยืนคุมเชิงอยู่หน้าบันไดในห้านาทีนั้นเองเสียงกระสุนปืนพกก็ดังก้องกังวานหนึ่งนัดประชาชนใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุต่างแตกตื่นไปตามกันลูกจ้างฮกซัมผุดลุกขึ้นจากโต๊ะอาหารทันทีเสือใบนำหน้าพาสมุนทั้งสองลงบันไดอย่างรีบร้อนในมือทั้งสองถือรีวอลเวอร์เก้ามอมอข้างละกระบอกเขาจ้องปืนพกไปทางหมู่ลูกจ้างฮกซัมทุกคนต่างพากันวิ่งหนีไปทางหลังร้าน เชิดดำปฏิบัติการอย่างรวดเร็วฉับพลันตามแผนการทุกประการกระเป๋าเอกสารทั้งสองกระเป๋าที่สิริถือเต็มไปด้วยธนบัตรราคายี่สิบบาทและหนึ่งร้อยบาทเสือใบหยุดชะงักเมื่อแลเห็นประชาชนหลายคนยืนออหน้าร้านเขายกปืนยิงขึ้นเพดาน สามสี่ นัดยังผลให้กลุ่มประชาชนแตกกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางเวลาเดียวกันนั่นเองสมุนโจรคนหนึ่งก็นำรถจี๊ปแล่นมาหยุดหน้าร้านพอดีเสือใบสิริและสมานวิ่งปราดไปที่รถแล้วขึ้นนั่งตอนหลังรถโดยเร็ว จี๊ปของเชิดดำเคลื่อนออกจากที่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายวิ่งข้ามถนนมายังที่เกิดเหตุแต่จี๊ปพุ่งปราดไปราวกับลูกธนูบ่ายหน้าไปทางสามแยกมันเป็นการบังเอิญอย่างที่สุดที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างของสันติบาลซึ่งแล่นมาทางราชวงศ์ได้พบเหตุการณ์เข้านายร้อยตำรวจหนุ่มซึ่งนั่งอยู่บนไซด์คาร์เห็นประชาชนวิ่งสับสนอลหม่านก็สั่งให้พลตำรวจหยุดรถประชาชนชาวจีนหลายคนรายงานให้เขาทราบว่าร้านค้าเครื่องหนังของฮกซัมถูกผู้ร้ายปล้นใครคนหนึ่งชี้มือไปที่รถจี๊ปที่แล่นไปไกลแล้วโน่นครับมันก็รถจี๊ปหนีไปทางโน้น นายตำรวจหนุ่มก้มลงคว้าทอมสันที่วางอยู่ข้างตัวแล้วหันมาพูดกับคนขับรถเขาโดยเร็ว ตามรถจี๊ปคันนั้นกันเชื่อว่าต้องเป็นนายใบแน่แล้วเขาก็ร้องตะโกนบอกตำรวจกองตรวจสองคนซึ่งกำลังจะเข้ามาหาเขา ควบคุมสถานที่นี้ไว้ก่อนอย่าให้คนนอกร้านเข้ามาในร้าน ครั้นแล้วรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนั้นก็เคลื่อนออกจากที่ทันทีเสียงแตรไซเรนประจำรถสันติบาลดังครวญครางขึ้นแล้ว จี๊ปของเชิดดำเลี้ยวซ้ายมือออกทางถนนซอยตัดตรงไปทางห้างขายยาบุญมีไม่ได้คำนึงว่าไฟฟ้าที่ซุ้มสัญญาณกำลังปรากฏเป็นสีแดงคนขับรถนำรถแล่นข้ามถนนไปอย่างรวดเร็วหวุดหวิดจะปะทะกับรถยนต์คันหนึ่งตรงกลางสี่แยกจราจรมองตามอย่างเดือดดาลแต่แล้วเมื่อเสียงไซเรนครวญครางขึ้นและพลตำรวจจราจรได้เห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของสันติบาลแล่นตรงมาเขารู้ทันทีว่ารถจี๊ปที่ผ่านหน้าเขาไปทางวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั้นคือรถของคนร้ายจราจรรีบห้ามรถด้านเจริญกรุงเป็นสัญญาณทางสะดวกได้การหนีและการไล่เป็นไปอย่างน่าตื่นเต้นหวาดเสียวสันติบาลกวดกระชั้นเข้ามาทุกทีรถจี๊ปตัดตรงมาทางห้าแยกพระพลาชัยนายตำรวจหนุ่มกระชับทอมสันเตรียมพร้อมเมื่อเข้ามาในระยะแม่นยำของปืนเขาก็ปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องทันทีเสือใบรับทอมสันจากบริวารคนหนึ่งแล้วยิงโต้ตอบอย่างดุเดือดการยิงของขุนโจรทำให้จักรยานยนต์สันติบาลต้องลดความเร็วลงต่างฝ่ายต่างโต้ตอบกันด้วยทอมสันแต่ฝ่ายตำรวจเสียเปรียบเพราะต้องคอยระวังเกรงว่ากระสุนปืนจะถูกราษฎรเข้าเหมือนกับการประลองความเร็วที่มีชีวิตเป็นเดิมพันจี๊ปเลี้ยวเข้าถนนพระพลาชัยผ่านหลังวัดเทพศิรินทร์อย่างรวดเร็วจักรยานยนต์เจ้าหน้าที่ติดตามไม่ลดละเพียงครู่เดียวก็มาถึงหัวถนนพระพลาชัยคนขับรถเชิ้ตดำได้รับคำสั่งจากขุนโจรให้นำรถเลี้ยวซ้ายไปตามถนนเจริญกรุงเสือใบส่งทอมสันให้ผู้ช่วยเขา คุณสิริถ้าตำรวจใกล้เข้ามาคุณยิงกราดไว้มิฉะนั้นพวกเราเป็นอันตรายแน่ผมจะเอาธนบัตรในกระเป๋านี้แจกจ่ายให้ประชาชนที่ยากจนสุดแท้แต่ใครจะเก็บได้มากน้อย ว่าแล้วขุนโจรก็เปิดกระเป๋าหยิบธนบัตรใบละยี่สิบบาทขึ้นมาปึกหนึ่งประมาณ ห้าหกพัน บาทแล้วก็โปรยไปทางท้ายรถลมพัดธนบัตรปลิวกระจายไปทั่วถนนประชาชนหญิงชายผู้ใหญ่เด็กต่างวิ่งเก็บธนบัตรชุลมุนวุ่นวายคนเดินถนนส่วนมากเป็นคนจนฉะนั้นเสือใบจึงได้ช่วยเหลือคนจนนับร้อยให้คลายความเดือดร้อนลงไปได้บ้าง จี๊ปของขุนโจรเพิ่มความเร็วขึ้นอีกทิ้งระยะห่างจากรถตำรวจประมาณหนึ่งร้อยเมตรแล้วธนบัตรในมือเสือใบถูกโปรยต่อไปประชาชนก็วิ่งเก็บธนบัตรในถนนหลวงเป็นฉากคุ้มครองเชิ้ตดำเป็นอย่างดีจักรยานยนต์ของสันติบาลไม่สามารถจะแล่นรถเร็วได้ถึงแม้ไซเรนจะดังกังวานแต่ประชาชนก็ไม่สนใจหลบหลีกทุกคนมุ่งแต่จะเก็บธนบัตรซึ่งเหมือนกับหล่นลงมาจากฟากฟ้า ป้อมสี่แยกแม้นสีไม่มีจราจรจี๊ปของเชิ้ตดำเลี้ยวขวามือโดยไม่ต้องอ้อมป้อมขุนโจรโปรยธนบัตรออกไปอีกสองสามปึกแล้วหันมองดูบุหลงซึ่งนั่งอกสั่นขวัญแขวนอยู่ตอนหน้ารถบุหลงเราปลอดภัยแล้วเห็นไหมสี่แยกแม้นสีแล้วผู้คนเต็มถนนไปหมดรถตำรวจแล่นมาไม่ได้แล้ว พูดจบเขาก็กล่าวกับคนขับรถไอ้น้องชายเลี้ยวขวามือเข้าถนนข้างวัดคอกหมูตัดออกสี่แยกมหานาคไม่ต้องรีบร้อนขับตามสบายถึงตำรวจตามมาก็คงไม่รู้เราหลบไปทางไหนแล้ว จี๊ปพุ่งปราดข้ามสะพานหน้าวัดสะเกตและถูกห้ามล้อให้เบาลงคนขับบิดพวงมาลัยนำรถเลี้ยวขวามือแล่นไปตามถนนสายเล็กๆเชิ้ตดำทุกคนปลอดภัยแล้วหลังจากหยุดรถเปลี่ยนเลขหมายที่เป็นเบอร์ปลอมออกหน่วยเชิ้ตดำก็เดินทางกลับรังโดยสวัสดิภาพ